ครับกะสวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็สิมาอัปเดตนะครับอุปกรณ์นะครับสร้างรถของผมนะครับอ่านะครับผมซื้อมาจาก ลาซาด้า เนาะนะครับ มันเป็นในสว่านนะครับผมอ่านะครับสว่านนะครับคนเฮาก็ต้องมีการพัฒนากันนะครับผม สว่านเจาะนะครับเอาไว้ทับเจาะเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นสว่านมือสว่านแบตนะครับใส่แบตเอาเนาะนะครับ นี่ผมก็สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับผม เอามาเฮ็ดรถโดยเฉพาะนะครับนี่ครับ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นการอัปเดตอุปกรณ์นะครับการทำรถของเฮานะครับผม อ่ะข้างในเป็นยังไงก็มาแกะกันเลยนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าใส่เป็นครั้งแรกนะครับผมอ่านะครับ สำหรับสว่านเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือว่าผมสั่งมาเป็นตัวสองแบตเนาะนะครับ ตัวสองแบตนะครับผม ผมเห็นเขารีวิวก็ว่าโอเคมันดีนะครับผมผมเลยสั่งมาเลยนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับผม เป็นของ INN TECH นะครับผมอ่านะครับเป็นของ INN TECH เนาะนะครับนี่ครับ ลักษณะกล่องแบบนี้นะครับผมนะครับก็สวยงามดีอยู่นะครับผม ก็มาแกะกันเลยนะครับแกะข้างในนะครับผมนี่ครับ นี่ครับวิธีการแกะนะครับผม เปิดออกมาครับนี่ครับผม สวยงามครับผมนี่ อ่านะครับ มาเบิ่งอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม อุปกรณ์ว่ามีหยังแน่เนาะนะครับบนนะครับผมอ่าก็เป็นบล็อกคัตเตอร์นะครับผม นะครับแล้วก็ ตัวโคดตัวหยังเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นผ้าเทปดำนะครับผมอ่ามีน็อตหัวเจาะหัวหยังเนาะเจาะเหล็กเจาะหยังนะครับผม นี่ครับแบบนี้เนาะนะครับ อ่ะฝาเทิงไปแล้วนะครับฝาเทิงแบบนี้นะครับผม ต่อไปก็มาเบิ่งตัวนี้ของเฮาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับอ่าคู่มือเฮาก็บ่ต้องสนใจนะครับคู่มือนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็มีแถมมาจักหน่อยนะครับผม แถมมาอยู่นะครับผม อ่ะส่วนตัวนี้นะครับเฮาก็ไว้ก่อนครับสองตัวนี้นะครับ อ่ะมาเบิ่งนี่ครับ ตัวพระเอกของเฮาเลยนะครับผมอ่านี่ครับ สวยงามครับผม นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ พอดีมือนะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับผมอ่ะความสูงคืบหนึ่งเนาะ ความยาวก็คืบหนึ่งนะครับผมนี่ นะครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบตนะครับแบตสองก้อนนะครับผมอ่านะครับ แบตสองก้อนนะครับ บ่หลายนะครับก็มาลองกันเบิ่งเลยนะครับว่ามันสิได้บ่นะครับ อ่าครับผม ใส่ไปครับผม อ่า แบตก้อนแรกนะครับ ได้ครับผม นี่ครับ วิธีการถอดแบตนะนะครับ ดึงยังไงก็บ่ออกครับ แบบนี้เนาะนะครับ เราต้องกดข้างหน้านะครับ นี่ครับ ของรุ่น INN TECH เนาะนะครับ หรือรุ่นอื่นผมก็บ่รู้อาจสิคือกันนะครับ นี่ครับ กดออกนะครับผม อ่ะ กลับมาลองก้อนที่สองนะครับผม
Oh no!
นี่ครับ ดันเข้าไปแห้งๆครับผม อ้าวนะครับ ก้อนที่สองก็โอเคครับผม นี่ครับ ก็บ่ต้องเว้าหลายนะครับผม ก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆนะครับว่าผมการอัปเดตของผมเนาะนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาลอง ตัวนี้เบิ่งนะครับ นี่ครับ อ่า ว่ามันสิได้บ่นะครับผม นี่ครับ มันมีรูอยู่นะครับ ตัวนี้เขาว่ามันเป็นพวกไอ้ ยู เอส บี นะครับ อ่า ชาร์จไฟ ชาร์จแบต ชาร์จโทรศัพท์ได้เนาะ มันมีช่องอยู่เนาะนะครับ เราก็เสียบไปนะครับผม เสียบปึ๊บ ไฟสิบ่ขึ้นนะครับ มันสิขึ้นตรงไหน เราสิมากดตัวนี้นะครับ นี่ อ่า นี่เห็นบ่ มันมีไฟขึ้น อ่า นะครับผม แบบนี้เนาะ การชาร์จการหยังก็สิคือกันนะครับผม ก็โอเคครับ ก็เอามาให้เบิ่งแค่นี้นะครับ นี่ครับ มาอัปเดตเนาะ อัปเดตอุปกรณ์ของเรานะครับ ในการทำรถนะครับผม อ่า ก็สิเจาะก็สิง่ายหยังขึ้นกว่าเก่านะครับผม ลงทุนครับ งวดนี้นะครับ ลงทุนนะครับ ครับ ก็โอเคครับ ก็เอามาให้เบิ่งแค่นี้นะครับผม อ่า นะครับ อย่างอื่นผมก็บ่เจาะบ่หยังให้เบิ่งดอกเนาะนะครับผม อ่า ผู้อื่นก็อาจสิรีวิวอยู่นะครับผม นะครับ การเจาะการหยังของเขาอยู่เนาะนะครับผม ผมก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ก็โอเคครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ